สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงาน ทดสอบประสิทธิภาพสบู่เหลวสูตรเกลือ
สมาชิกเรามีห้าคนครับ
ผมเด็กชายพัชระมีวันครับ
ผมเด็กชายฤทธวัฒน์แหวงผู้ครับ ผมเด็กชายกันภัทรเกษมสันต์ครับ
หนูเด็กหญิงวรัชมนต์บัวหลวงค่ะ
ผมเด็กชายจิรพัฒน์สุขสุดครับ ที่มาและความสำคัญโครงงาน เกลือมีประโยชน์มากกว่าการปรุงรส เรายังสามารถนำเกลือไปใช้ประโยชน์ได้อีกมากมาย เช่นนำมาถนอมอาหาร ดับกลิ่นคาว และเป็นส่วนผสมของยาไทยหลายชนิด และฆ่าและฆ่าเชื้อโรค เอ้ย และฆ่า และรักษาโรคฆ่าเชื้อโรคได้เป็นต้น โรงเรียนวัดบางนางลี่ใหญ่ มีเกลือจากการกรองน้ำในโรงอาหาร เป็นจำนวนมาก พวกเรา พวกเรา พวกเราจึงนำมาทำผลิตภัณฑ์สบู่เหลวสูตรเกลือ พวกเราจึงนำมาทำผลิตภัณฑ์สบู่เหลวสูตรเกลือ ซึ่งพวกเรามุ่งหวังว่าจะให้ผลิตภัณฑ์มีประสิทธิภาพในการชำระล้างสิ่งสกปรก และไม่ทำให้ผิวหยาบกระด้างครับ
วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง เพื่อทดสอบประสิทธิภาพสบู่เหลวสูตรเกลือ สอง เพื่อนำเกลือเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ สาม เพื่อนำเพื่อนำผลิตภัณฑ์มาสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกในกลุ่ม
ตั้งการตั้งสมมติฐานการการศึกษาค้นคว้า สบู่เหลวสูตรเกลือ สบู่เหลวสูตรเกลือสามารถ สามารถชำระล้างสิ่งสกปรกได้ และไม่ทำให้ผิวระคายเคืองครับ
ขอบเขตของการศึกษาค้นคว้า เพื่อทดลองทำสบู่เหลวสูตรเกลือโดยเฉพาะ สถานที่ทำโครงงาน โรงเรียนวัดบางนางลี่ใหญ่บริษัทเกลือไทยสงเคราะห์ ระยะเวลาการทำโครงงาน เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนมีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด
วิธีดำเนินการผู้ศึกษาได้ศึกษาค้นคว้าผลิตภัณฑ์สบู่เหลวสูตรเกลือ จากหนังสือ อินเทอร์เน็ต และแบบสำรวจ กลุ่มประชากร เราได้นำตัวแทนของโรงเรียนวัดบางนางลี่ใหญ่ห้องละสองคน เพื่อทำแบบสอบถามที่เราสร้างขึ้นมาครับ
วิธีการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง กำหนดเรื่องที่จะศึกษา สอง สำรวจปัญหาที่พบในโรงเรียน สาม เลือกเรื่องที่จะศึกษา สี่ ตั้งชื่อเรื่อง ห้า พบครูที่ปรึกษา หก เขียนที่มาและความสำคัญของโครงงาน เจ็ด สร้างเครื่องมือแบบสอบถาม แปด นำเครื่องมือที่ปรับปรุงแล้วนำมาเป็นตัวอย่างครับ สถิติการศึกษาค้นคว้าคือคิดเป็นร้อยละหรือแบบประเมินความพึงพอใจ
อุปกรณ์ในการทำ หนึ่ง เอมอล หนึ่งกิโลกรัม สอง เกลือ หนึ่งร้อยกรัม สาม น้ำหอม สิบซีซี สี่ สารกันเสีย สิบซีซี ห้า สีผสม ขั้นตอนการทำ หนึ่ง เตรียมน้ำ สองกิโลกรัม สอง เติมเอมอล เกลือ แล้วคนให้เข้ากัน สาม เติมสี กลิ่น สารกันเสีย แล้วกวนให้เข้ากัน แล้วทิ้งไว้ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เกลือนะ หนึ่ง สบู่เหลวสูตรเกลือมีประสิทธิภาพในการชำระล้างสิ่งสกปรก สอง เกลือในโรงอาหารลดลงและนำมาทำผลิตภัณฑ์ได้ สาม สมาชิกในกลุ่มได้รายได้มากขึ้น ร้อยละของการรีวิว ความสะอาดร้อยละเก้าสิบเจ็ดจุดห้า ความชุ่มชื้นร้อยละแปดสิบสองจุดห้า สีและกลิ่น ร้อยละแปดสิบเจ็ดจุดห้าครับ
ประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์สบู่เหลวสูตรเกลือ คิดเป็นร้อยละได้ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเรายังทำสบู่ก้อนจากเกลือและเกลือหอม เพื่อแจกจ่ายในวันปีใหม่ ท่านใดมีคำถามสามารถสอบถามได้เลยครับ
อ่าขออนุญาตถาม อยากทราบว่า ถ้าสมมุติว่า <coughs> ขออนุญาตนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรานำเกลือไปใช้ประโยชน์ทำผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
อ่าขอตัวแทนตอบหนึ่งคน ใครตอบได้ อ่าเดชาวัฒน์เชิญค่ะ
เกลือหอมครับ
ทำเป็นเกลือหอม อ่าทำอะไรได้อีกคะ อ่า
สบู่ก้อนครับ
สบู่ก้อน ทีเนี้ย คุณครูก็อยากจะ อยากจะทราบปัญหาและอุปสรรคที่เกิดจากการดำเนินการศึกษาค้นคว้าในครั้งนี้ อ่าใครจะบอกได้บ้างว่ามีปัญหาและอุปสรรคอะไรอ่ะเชิญจ้ะ
อาการทำสบู่เหลวสูตรเกลือรอบที่สองครับ
อืม
เราได้เติมสีผสมมากเกินไป แล้วเกิดจากการที่เราทำไม่สะอาดเพียงพอทำให้มันเน่าได้ครับ เราเลยเททิ้งหมด
อ๋อเททิ้งเททิ้งแล้วก็ทำใหม่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการทำผลิตภัณฑ์จะต้องคำนึงถึง
ใช่ ความสะอาด
ความสะอาด
ความสะอาดรวมถึงสัดส่วนที่พอเหมาะใช่ไหมคะ สมมุติว่า ถ้านักเรียนจะต้องนำความรู้ในเรื่องนี้ไปต่อยอดในการศึกษาค้นคว้า ในครั้งต่อๆไป นักเรียนคิดว่าจะนำไปศึกษา ค้นคว้าในหัวข้ออะไรได้บ้าง หรือค้นคว้าเรื่องอะไรได้บ้าง
ครับ
อ่ะค่ะ
เกลือมีประโยชน์อย่างไรครับ
เกลือมีประโยชน์อย่างไร คนอื่นล่ะคะ
คืออ่าไม่ครับ
อ๋อประโยชน์เกลืออย่างอื่นใช่ไหมที่มีไม่ไม่ได้หมายความว่าทำอันนี้ใช่ไหมทำอย่างอื่นได้อีกไหมอะ
แล้วก็ เกลือสามารถนำมาทำอะไรได้อีกครับ
อืมคล้ายๆกันกับเมื่อกี้เลยทีนี้นักเรียนคิดว่าทำอะไรได้อีกไหมนอกจากการทำผลิตภัณฑ์แล้วเกลือเนี่ย
สามารถนำไปปรุงอาหารหรือว่าทำอาหารได้ครับ
ปรุงอาหารและทำอาหารก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วปกติเราก็ใช้เกลือในการปรุงอาหารอยู่แล้วเราต่อยอดทำอย่างอื่นได้อีกไหม
ได้
ทำอะไร
อืม อ่า อ่าผมครับ
ค่ะ
อ่าการทำไอติมโบราณครับ สามารถใส่เกลือ
อ๋อนั่นคือสังเกตเอาไปทำไอติมโบราณ นั่นก็คือเธอเคยเห็นเขาทำอยู่แล้วใช่ไหมแต่ครูใช้ใช้คำว่าต่อยอด นั่นหมายความว่านำความรู้จากเรื่องนี้ไปใช้ต่อยอด ทำเช่นครั้งนี้เธอเอาไปทำผลิตภัณฑ์ครั้งหน้าเธออาจจะไปทำอย่างอื่น ที่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ มีไหมมีใครคิดออกไหม
อืม
ลองตอบดู
อ่า
ลองตอบดู ลองคิด ว่าเนี่ยนอกจากทำผลิตภัณฑ์แล้วเอาเกลือไปทำอย่างอื่นอีกได้ไหมในการประสิทธิภาพของเกลือมีไว้ทำอะไรอีก
รักษาโรคได้ครับ
รักษาโรค เช่น
เอาผสมในยาต่างๆครับพวกยา
ผสมในยาไทย นั้นคือเธอต้องมีความรู้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมถูกไหม
ครับ
เออแต่อันนี้คือการขั้นตอนการนำไปประยุกต์ใช้
ครับ
อ่ะ ฝากไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ ก็การนำเสนอเนี่ยก็เป็นไปได้ดีพอประมาณหนึ่งสำหรับการเตรียมตัวประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ในเรื่องของการทำโครงงานไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะ บางอย่างยังตอบได้ไม่ตรงประเด็นเท่าที่ควร ก็เรียนชั้นมัธยมคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะคะ อ่ะ ไม่มีคำถามแล้วแหละ มีอะไรถามครูเพิ่มเติมไหม ไม่มีเลยเหรอ อ่ะ ไม่มีแล้วแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค